รับธนบัตรนะครับ TK เจ็ดเจ็ด นะครับ ก็คือตัวนี้แบงค์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แบงค์แบงค์ร้อยแบบโพลิเมอร์นะครับ ตัวนี้เลย ก็โปรแกรมนี้ยังเป็นโปรแกรมรุ่นเก่าอยู่นะครับ ยังไม่เคย ครับมันก็จะไม่กินนะครับ มีกี่แบงค์นะครับผมมีแบงค์ร้อยรุ่นใหม่แค่สามแบงค์แล้วผมจะหยอดให้ดูมันก็จะไม่กิน ไม่กินนะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูนะครับว่าจะกินไหมนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ก็หลังจากที่อัพเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมา test การรับแบงค์แบงค์ร้อยแบบโพลิเมอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของเครื่องรับธนบัตรรุ่น TK เจ็ดเจ็ด ฝาสีแดงนะครับ ก็มาเริ่ม test กันเลยนะครับ แบงค์แรกนะครับก็ผ่านไปนะครับ แบงค์ที่สองนะครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ยอดนะครับสามร้อยก็ขึ้นตรงนะครับ ส่วนถามว่าการรับแบงค์แบบรุ่นอื่นนะจะปกติไหมนะครับ ก็มาชมรีวิวกันต่อเลยนะครับ แบงค์ร้อยเดิมนะครับ แบงค์ร้อยเดิม ก็คือตอนนี้ยอดมันขึ้น สามร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ มันก็จะหยอดไม่ได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าลองแบงค์ห้าสิบก่อนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ยังจะได้แบงค์ร้อยอีกแบงค์หนึ่งนะครับ ยอดก็จะยังไม่เต็มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ test แบงค์ยี่สิบปีแบงค์ร้อยแบบโพลิเมอร์นะครับ ใครสนใจส่งอัปเดตส่งซ่อมกับทางร้าน Idea Service ก็ส่งมาได้นะครับ เบอร์ของร้าน ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ช่อง YouTube Idea Service ครับ